สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปพบกับร้านชาบูหมูเม้งนะคะน้องใหม่ไฟแรงของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปดูกับบรรยากาศด้านในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลูกค้ามากี่ท่านคะ
พอดีว่าจองโต๊ะไว้แล้วค่ะมีเพื่อนอยู่ด้านในค่ะ
อืม ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งโต๊ะก่อนได้นะคะ
ไปเลยค่ะน้องเอก สวัสดีค่ะดา
สวัสดีค่ะ ว้าว
นี่นะคะ อาหารน่ากินมากๆเลยค่ะทุกท่าน เราเราจะมีเมนูนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ของเรานะคะจะเป็นบุฟเฟ่ค่ะ ท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วเรานะคะจะมีเตาปิ้งย่างนะคะให้ทุกท่านได้สั่งเพิ่มไว้ปิ้งย่างเออท่านที่อยากกินปิ้งย่างนะคะแล้วก็จะมีชาบูนะคะสามารถเลือกน้ำซุปได้สองฝั่งเลยค่ะ
Okay.
เราจะไปดูด้านในนะคะว่าเขาจะสไลด์หมูกันยังไงสดใหม่แน่นอนค่ะ
ค่ะเดินดูได้เลยค่ะ หนูเดินตัดหน้า
เชิญด้านในนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็จะเป็นเมนูผักค่ะทุกท่านสามารถหยิบกันได้เลยนะคะ
มีจ้า
ทุกท่านคะอันนี้เป็นซี่โครงนะคะ
โต๊ะ โต๊ะสองค่ะ
signature ของทางร้านเรานะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ด้านนี้นะคะจะเป็นทีมสไลด์หมูของเรานะคะ
โอเค
สดใหม่ค่ะทุกท่านใหม่แน่นอนค่ะของเรา รับประกันถูกหลักอนามัยปลอดสารพิษค่ะ โซนด้านนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศชิลๆนะคะให้ทุกท่านได้นั่งชมปลาคาร์ฟค่ะปลาคาร์ฟของเรานะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ อุ๊ย